อนุตตริยะหกอนุตตริยะนี้แปลว่าอย่างอื่นที่มันยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วเรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดว่างั้นเถอะสองสวนานุตตริยะไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่าในการฟังสวนานุตตริยะเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไปเพื่อฟังเสียงกลองบ้างเสียงพิณบ้างเสียงเพลงขับบ้างหรือเสียงสูงสูงต่ำต่ำก็ไปฟังดนตรีนะสมัยที่ไมเคิลแจ็คสันมาเนี่ยโหบัตรไม่ค่อยจะพอนะไปเพื่อที่จะไปเห็นไปเพื่อที่จะไปฟังเนี่ยนะไม่รู้ฟังออกหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าโหไปกันเต็มสนามไปหมดเลยบัตรนี้ไม่ค่อยพอเลยนะ ก็ไปเพื่อที่จะฟังเสียงทั้งหลายแหล่นี่แหละ หรือไม่ก็ไปเพื่อฟังธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิดบ้าง คือไปฟังลัทธิมิจฉาทิฏฐิเนี่ยบ้างไปเพื่อฟังข้อปฏิบัติผิดๆนี่บ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการฟังนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีคือเช่นการประกาศลัทธิว่าทานไม่มีผลเป็นต้นเนี่ยนะการฟังการได้ยินสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ก็แต่ว่าการฟังนี้นั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานคือการฟังใดก็ตามถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อ วิปัสสนามรรคผลนิพพานการฟังนั้นก็ชื่อว่าไม่ประเสริฐอะไรเลย ถ้าไม่เป็นไปล่ะก็แสดงว่าเป็นไปเพื่อเพลิดเพลินในวัฏฏะถ้าอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ประเสริฐแล้วใช่ไหม คำว่าความเบื่อหน่ายตรงนี้นะเป็นชื่อของวิปัสสนาคลายกำหนัดก็เป็นชื่อของมรรค ดับตัวนั้นเป็นชื่อของผลสงบระงับก็เป็นชื่อของอริยผล รู้ยิ่งตรัสรู้เป็นชื่อของมรรคนิพพานก็นิพพานตรงตัว ถ้าจะว่าไปแล้วตั้งแต่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับสงบระงับรู้ยิ่งตรัสรู้นิพพานก็เป็นชื่อของมรรคผลนิพพานนั่นเองเนี่ยนะ เอาเป็นว่าไปฟังอะไรก็ตามถ้าไม่เกื้อกูลต่อการบรรลุอริยสัจการฟังเหล่านั้นถือว่าเลว เอาแบบสรุปภาษาเราๆเลยนะภาษาธรรมะเลยนะคือการฟังนั้นมีอยู่ไม่ใช่ปฏิเสธว่าไม่มีแต่ไม่ได้เกื้อกูลต่อการบรรลุอริยสัจอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรียกรวมๆว่าเลวเพราะอะไรเพราะว่าจมอยู่ในวัฏฏะอยู่ดีถึงแตกฉานสิ่งนั้นมากก็อยู่ในวัฏฏะเฝ้าวัฏฏะอยู่ดีเอาอย่างนี้นะว่าในสิ่งที่เราฟังทั้งหมดนะมีวิชาไหนบ้างที่สอนให้ออกจากวัฏฏะที่ร่ำเรียนทุกๆวิชากันเลยเนี่ยนะ เว้นแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเสีย วิชาที่เหลือ พันในวัฏฏะหมดเลยเนี่ยนะเอาในฐานะคุณเจ้าอุ่มกับผู้การอย่างเงี้ยนะในฐานะผู้คงแก่เรียนอย่างเงี้ยนะก็ถามว่าเอ๊ะมีวิชาไหนบ้างที่สอนให้เห็นโทษของวัฏฏะโดยส่วนเดียวนะนะเออเนี่ยมันมีโทษอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะควรจะออกนะถ้ายิ่งอยู่นานนะมันจะทุกข์เช่นนี้เช่นนี้มีไหมผู้การ ไม่มีนะ นะ นะให้จมลึกๆเข้าไปดิ่งเข้าไปใช่ไหม แล้วก็โดยรวมๆแล้วทางธรรมะก็ถือว่านั่นไม่ดีนะ ไม่ดีก็แปลว่าเลวนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมไปฟังธรรมของพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตการฟังนี้ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งไปเพื่อฟังธรรมของพระตถาคตหรือ สาวกของพระตถาคตนี้เรียกว่าสวนานุตตริยะการฟังที่ประเสริฐอย่างแท้จริงก็คือการฟังธรรมของพระพุทธเจ้าฟังธรรมในที่นี้ให้รู้เถอะว่าฟังอริยสัจนะ ฟังฟังธรรมะในในพระพุทธศาสนานะถ้าฟังแล้วอ่ะแยกเป็นอริยสัจไม่ได้นี่ก็โอ้โหหนักหนามากๆหรือแม้กระทั่งตั้งหัวข้อใดก็ตามถ้าไม่เกื้อกูลต่อการรู้อริยสัจนะ อันนั้นถือว่าผิดพลาดมากๆเลย ถือว่าไม่ไม่ใช่ของของพระพุทธเจ้าเพราะของพระพุทธเจ้าเนี่ยการแสดงนะอย่างน้อยที่สุดต้องประกาศทุกขสัจกับสมุทัยสัจไว้ก่อนกับสำหรับบางคนนะอาจจะยังไม่แสดงมรรคสัจกับนิโรธสัจแต่จะชี้สองอย่างให้เห็น คือทุกข์กับสมุทัยเช่นชี้กรรมและผลของกรรมให้เห็นชี้โทษชี้ภัยของกิเลสบางอย่างขึ้นก็อาจจะชี้สัจจะใดสัจจะหนึ่งเป็นพิเศษในขณะนั้นๆแต่ถ้าว่าโดยรวมๆแล้วถ้าแยกแยะเป็นเนี่ยในบทนั้นๆจะประกาศอริยสัจอย่างบริบูรณ์ถ้าถ้าแยกเป็นนะ ถามว่าอย่างบทเนี่ยแยกสัจจะอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะเช่นพูดถึงการฟังทั่วๆไป โดยสภาวะของการฟังนี่เป็นสัจจะอะไร การฟังนะ ที่จะฟังได้นะอาศัยหนึ่งหู หนึ่งหูสองเสียงสามโสตวิญญาณสามอย่างประชุมกันนี่แหละเรียกว่าผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาก็เป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาก็เป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานก็เป็นปัจจัยแก่ภพกรรมภพนะภพก็เป็นปัจจัยแก่ชาติชาติก็เป็นปัจจัยแก่ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสพันผู้ที่เพลิดเพลินในเรื่องราวที่เกิดการฟังที่เพลินเพลินด้วยอำนาจฉันทราคะการฟังเหล่านี้นี่แหละที่เป็นไปเพื่อหมกมุ่นในวัฏฏะอันนี้ก็ประกาศสัจจะแล้วใช่ไหมประกาศทุกขสมุทัยของผู้ที่ลุ่มหลงใน วัฏฏะ แต่ก็ถ้าหากว่าไปฟังธรรมะของพระตถาคตล่ะหรือสาวกของพระตถาคตแสดงก็คือฟังว่า คือฟังว่าหูกับเสียงเกิดโสตวิญญาณธรรมะสามอย่างประชุมกันเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา โดยปกตินะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะสำรอกตัณหาโดยไม่มีส่วนเหลือสำรอกตัณหาสำรอกตัณหาที่ไหนสำรอกตัณหาที่มีในหูสำรอกตัณหาในเสียงสำรอกตัณหาในโสตวิญญาณสำรอกตัณหาในโสตสัมผัสสำรอกตัณหาในโสตสัมผัสชาเวทนาเมื่อตัณหาดับ อุปาทานก็ดับถ้าอุปาทานดับภพก็ดับถ้าภพดับ ชาติก็ดับถ้าชาติดับชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสก็ดับเพราะถ้าหากว่าฟังธรรมที่ถูกต้องก็จะต้องเป็นไปอย่างนี้เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายในวัฏฏะเบื่อหน่ายในอะไรวัฏฏะคืออะไรก็เบื่อหน่ายในหูเบื่อหน่ายในเสียงเบื่อหน่ายในโสตวิญญาณเบื่อหน่ายในโสตสัมผัสเบื่อหน่ายแม้ในสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนาที่มีโสตสัมผัสเป็นปัจจัยถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายขันธ์ห้า ขอให้รู้เถอะว่าสิ่งที่ฟังนั้นไม่มีประโยชน์ คือคือบางครั้งเนี่ยตอนฟังอาจจะยังไม่เบื่อหน่าย แต่ถ้าเป็นอุปนิสัยแห่งการเบื่อหน่ายถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าไม่เป็นอุปนิสัยเลย ก็แสดงว่าผิดใช้ไม่ได้ ก็เป็นไปเพื่อจมในวัฏฏะไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นการฟังที่ถูกต้องก็ต้องเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เช่นไม่กำหนัดในอิทธารมไม่ขัดเคืองในอนิถารมไม่ลุ่มหลงทั้งอิทธารมและอนิถารมในขณะเดียวกันก็รู้เหตุเกิดความดับอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะของอารมณ์นั้นเป็นอย่างดีที่จะได้เบื่อหน่ายและคลายกำหนัดจะได้พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ก็แยกแยะฟังนะว่าเอ๊ะอะไรควรฟังใช่ไหม